ขบวนนี้เป็นขบวนรถธรรมดา สองห้าห้า นะครับ ตามขบวนดีเซลที่ จี สองศูนย์สอง นะครับ เป็นรถ ต้นทางธนบุรีปลายทางหลังสวนนะครับ หลังสวนนี้ก็เป็น อำเภอหนึ่งของจังหวัดชุมพรนะครับ
บ้านโป่งบ้านโป่งก็ฝากมีความลงใจขึ้นลงสถานีบ้านโป่งประสอบสิ่งของสำหรับสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อำเภอนี้จะ มีชื่อเสียงด้านผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลองกอง
รถที่ได้รถธรรมดาชลบุรีสองห้าห้านะครับต้นทางธนบุรีสุดปลายทางสถานีหลังสวนครับ
มังคุดเงาะนะครับ เป็นอำเภอที่มี ตลาดกลางผลไม้นะครับ แล้วก็มี ลงจีนนะฮะที่นำผลไม้เมืองไทย สู่ ประเทศจีนนะครับ ก็จะมีลงจีนมาคอยรับซื้อผลไม้นะครับ ที่อำเภอหลังสวนนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนนะสามารถนั่งรถไฟขบวนนี้ไปเที่ยวหลังสวนได้นะครับ เป็นรถธรรมดานะฮะรถ นั่งชั้นสามนะครับ ทั้งขบวน สำหรับใครที่มีเวลาว่างนะก็แนะนำให้ นั่งรถไฟเที่ยวได้นะบางบางคนทั้งชีวิตยังไม่เคยนั่งรถไฟเที่ยวเลย เอาฮะรถไฟถอยหลัง ขบวนนี้นะครับเมื่อออกจากสถานีรถไฟบ้านโป่งไปแล้วเนี่ยจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีนครชุมคลองตะคด โพธารามเจ็ดเสมียน นะครับเป็นสถานีต่อไป ขบวนนี้ถือว่าเป็นขบวนรถนั่งธรรมดานะครับที่ ค่าโดยสารไม่แพงนะฮะอย่างกับ ถ้านั่งจากอำเภอบ้านโป่งนะฮะไป ลงชะอำนะฮะก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท นะครับไปลงหัวหินก็อยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ ถือว่าเป็น ขบวนรถนั่งที่ราคาประหยัด นะครับแล้วก็ เป็นขบวนรถนั่งทั้งขบวนเลยนะครับเป็นชั้นสาม ถ้าเราขับรถยนต์นะฮะไป จาก อำเภอบ้านโป่งนะครับไปที่ อำเภอหลังสวน ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการเดินทาง มากอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเส้นทางระยะทาง ไกลพอสมควรนะฮะ ก็อยู่ประมาณสัก ห้าหก ชั่วโมงนะกว่าจะถึง
รถที่สองห้าห้านะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งที่สถานี สองตาคต โพธารามเจ็ดเสมียนสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีราชบุรีในสถานีลำดับต่อไปครับ
กำลังเคลื่อนตัวช้าๆนะฮะออกจากสถานีรถไฟบ้านโป่งนะฮะ ขบวนนี้นะฮะใช้ทำขบวนหัวจักรดีเซลนะฮะสี่สองศูนย์สอง นะครับ ในการทำขบวน วันนี้ก็ถือเป็นวันที่ฝนตกปรอยๆนะครับเพราะว่า อิทธิพลลมมรสุมนะฮะ